เป็นยังไงบ้าง ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับ ก็มาพบกับ 2wheels Journey เช่นเคยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นตอนเช้านะครับ ซึ่งเราจะมาฝึก การขึ้นลงรถนะครับ แล้วก็ ฝึกการควบคุมรถนะครับ ในทางดิน ก็ส่วนตัวนะครับ ผมก็ความสูง 166 เซนนะครับ ก็ถ้าเมื่อเทียบกับตัวรถนะครับ ถือว่า ก็ตัวเล็กพอสมควรนะครับ กับรถที่ขนาดใหญ่ขนาดนี้ ก็เดี๋ยวเรามาดู วิธีนะครับ แล้วก็การฝึกแต่ละแบบกัน ผมก็เพิ่งมาเคยฝึกเนี่ยแหละ เดี๋ยวมาดูกันว่าการขึ้นลงรถ ของคนที่ขาไม่ถึงหรือว่าการเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับลองใช้การทำยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันไป มาดูนะครับ เราก็เหยียบพักเท้าก่อนข้างนึง นะครับให้มั่นคงนะครับ แล้วก็จับแฮนด์ข้างซ้ายนะครับ แล้วก็ยืนขึ้นไปบนรถเลย พอยืนเท้าลงได้สองข้างนะครับ แล้วก็นั่งลง แล้วพอจะเอารถเอียงมาฝั่งนี้เห็นไหมครับดันไม่ไป <laughs> ขาไปถึงนี่ขนาดแค่เอาขาตั้งลงแล้วเนี่ย ขาไม่ถึงแล้วก็หักแฮนด์มาฝั่งนี้นะครับ แล้วก็นี่ครับเห็นไหมมันจะง่ายขึ้นเพราะแฮนด์มันล้อมันไปฝั่งนู้นครับ มันทำให้การควบคุมมันง่ายขึ้น พอเราเปลี่ยนตัวฝั่งนี้เสร็จใช่ไหมครับ เราเอาขาข้างขวาลง ส่วนมาดูข้างซ้ายนะครับ ส่วนข้างซ้ายนะครับ เราก็เตะขาตั้งขึ้นตรงนี้ ขึ้นมา ทีนี้เราก็ออกตัวได้เลยครับ ตารถ เข้าเกียร์หนึ่งแล้วก็ออกไปเลยครับเอาขาขึ้นไปเลย ก็ขาขาวลงข้างหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็เราใช้รถหยุดนิ่งก่อน แล้วค่อยเตะขาตั้งไป ซึบ พอขาตั้งลงเต็มที่นะครับ เราก็หักแฮนด์มา ยืน แล้วก็เตะเท้าขวาลงมาเหมือนเดิม แค่นี้ครับ แบบที่สอง ก็เวลาแบบมีคนซ้อนนะครับ ถ้าเกิดมีสัมภาระหรือมีปี๊บตรงนี้ครับ เราจะขึ้นแบบเตะขึ้นแบบนี้ มันจะติดเท้าเห็นไหม มันติดเท้าเราจะขึ้นไม่ได้เนี่ย ติดเท้า ทีนี้ เราจะทำยังไง ไม่ยากครับ เราก็แค่เอาขาขวา ยันไปก่อนปึ๊บอย่างนี้นะครับ แล้วก็สไลด์ก้นเข้าไปนี้ พอเข้ามาแล้วก็นั่ง เหมือนเดิมนะครับ หักแฮนด์มาขวา เอาเอียงตรงนี้ ขาขวาลง เตะ ที่เท้าขึ้น สตาร์ทรถ เข้าเกียร์ ออกตัวไปเลยครับ เอาขาขึ้นได้เลย ครับแค่นั้นเองไม่มีอะไรยาก โอเค ไปก่อน ในแบบนึงจะเป็นการขึ้นแบบ Enduro ซึ่งท่านี้มันจะต้องใช้ทักษะในการฝึกนิดนึงนะครับ ผมก็เพิ่งมาฝึกเนี่ยแหละวันแรกเลย ครั้งแรกเลยด้วย ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็จะเป็นการขึ้นแบบออฟโรดนะครับ ในพื้นที่ที่แบบขาตั้ง เราอาจจะแบบยืนไม่ได้หรือเป็นท่าลาดเอียงอย่างนี้ครับ ขาเราไม่ถึง เตะขาตั้งขึ้นนะครับ แล้วก็สตาร์ทรถ เราเข้าเกียร์หนึ่ง แล้วเราก็ยืนตรงพักเท้าฝั่งซ้ายนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆเดินคันเร่งค่อยๆปล่อยคลัตช์นะครับ ลองดูนะครับ เราขึ้นมาบนตัวรถเลย เหยียบพักเท้า ค่อยๆปล่อยคลัตช์ปล่อยคันเร่งมาเลย อย่าไอ้นั่นนะครับ เห็นไหมครับ การลง เห็นไหมครับ ตอนลงนะครับ เราก็ทำย้อนกลับมาเหมือนขั้นตอนแรกก็คือ เรายืนแบบนี้ ตอนแรกเรานั่งใช่ไหมครับ พอนั่งเสร็จเรายืน เราขาพักไว้ตอนด้านหลังเบาะก่อน แล้วก็ค่อยๆสไลด์ แล้วก็ balance รถให้รถเอียงมาด้านนั้นนิดนึงนะครับ เพื่อให้ balance กัน แล้วก็ค่อยๆกำเบรกกำคลัตช์นะครับ แล้วก็จอด ก็ได้นะครับ แล้วเราก็เตะขาตั้งลง ไม่มีอะไรมากเลย ส่วนอันนี้ก็เป็นการขึ้นลงที่แบบค่อนข้างที่จะ ต้องฝึกนิดนึงนะ แล้วก็ จะถามว่ามันเท่ไหมมันเท่แหละ ในการทำขึ้นรถแบบนี้นะครับ ก็ใช้พวก Enduro ชอบใช้แบบนี้กัน ก็เดี๋ยวส่วนต่อไปนะครับ เป็นการยูเทิร์นแล้วกันเนาะ ยูเทิร์นวงกลมครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ในการยูเทิร์นเรา สำหรับเราขาไม่สูงนะครับ เราจะยูเทิร์นยังไงได้บ้าง ดู basic ขั้นแรกเลยก่อนนะครับเวลายูเทิร์นโดยที่แบบขาเราไม่ถึงพื้นเนาะ เราไม่มั่นใจเพราะว่าถ้าขาเราไม่ถึงพื้นเราจะไม่มั่นใจแน่นอนครับ นี้มาดูนี่ครับมาดูคลัตช์ในการใช้คลัตช์นะครับ ในการปล่อยคลัตช์นะครับเวลาเลี้ยวเราต้องคอคลัตช์นะครับเห็นไหมครับเนี่ยคอเราปล่อยคลัตช์รถมันก็จะไปด้านหน้านะครับโดยที่เราไม่ต้องแตะคันเร่งเลย เนี่ยครับค่อยๆคอแต่ถ้าเกิดเราเราปล่อยอย่างเงี้ยมันจะดับเลยถ้าปล่อยเร็วทำให้เราเกิดสะดุดหรือว่าล้มได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคอไว้เลี้ยงไว้ค่อยๆปัดค่อยๆปล่อยแล้วก็ค่อยๆคันเร่งเดินเบาๆนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูท่าที่2กันนะครับใช้น้ำหนัก แล้วไม่เอาขาลงนะครับก็คือทำ balance รถครับ เราต้องเอียงรถ นะครับแล้วเราก็หักแฮนด์ไปให้เราเดินจะเลี้ยวไปทิศทางที่เราไปด้านตรงนี้ด้านขวาได้ไหมครับ เราก็ต้องทำ balance รถให้ไปทางด้านขวาแบบนี้ทางด้านซ้ายที่ทางตรงข้ามครับเพื่อให้มันมี balance ระหว่างรถ เรามาดูกัน ส่วนถ้าในการทำนะครับในวงเลี้ยวนะครับเราต้องคอยเลี้ยงคลัตช์ตลอดนะครับ คันเร่งเราไม่ต้องไปบิดเลยก็ได้เราปล่อยคลัตช์ให้มันหมุนไปอย่างเดียวก็ได้ครับโดยที่ไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับมือขวาเลยก็ได้ครับแต่ ในการฝึกครับเราคอคันเร่งหน่อยก็ดีนะครับเพราะว่า มันจะทำให้รถเดินตลอดนะครับถ้าสมมุติว่ารถมันสะดุดดับหรือความเร็วไม่ได้นะครับรถมันก็จะพับล้ม ทีนี้พอรถจะพับนะครับเราก็เติมคันเร่ง ให้มันมีแรงดันให้มันออกไปนะครับ โอเค ส่วนทีนี้เรามาดู อีกท่าหนึ่งนะครับเป็นการยื่นในการเข้าโค้งนะครับในการเลี้ยวยูเทิร์น มา ลองสังเกตนะครับสายตาเราจะต้องมองไปทางที่เราจะไปนะครับ เราอย่าไปก้มหน้าหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะทำให้เราแบบมองไม่เห็น เราพยายามมองสูงๆไว้ก่อน แล้วเวลาเลี้ยวนะครับอย่างสมมติว่าเราเลี้ยวไปทางขวาอย่างเงี้ย เราต้องเบี่ยงตัวแบบนี้ครับแล้วก็ขาอีกข้างหนึ่งต้องหนีบถังไว้ครับหนีบ ไว้เลย แล้วก็ แขนของเรานะครับก็ต้องตรงนี้ต้องทำน้ำฉากแล้วก็เอียงมาครับรถ โอเคแล้วก็ อันนึงจะเป็นการทำ power slide นะ ครับ เรียบร้อย เป็นไงบ้างครับกับการทำขับขี่ในทางที่เป็นทางดีนะครับ ก็มันต้องใช้ในการฝึกนะครับมันต้องใช้ทักษะนิดนึงเนาะแล้วเราต้องใช้ ความกล้าของตัวเรานะครับถ้าเราไม่กล้าแล้วเรามัวแต่ยึกยักนะครับทำให้เราล้มได้ แต่ทางที่ดีนะครับก็ควรไปเรียนในการฝึก เบสิกของทาง โดยเฉพาะอย่างทาง Enduro อย่างเงี้ยก็จะมี ในการเรียนของเขานะครับในการคอร์สเรียน ก็แต่ถ้าเกิดเรามีเวลาเราว่างๆเรามาฝึกตามเนี่ยสถานที่อย่างนี้ก็ได้ครับเป็นที่ดินที่อะไรอย่างเงี้ยครับ ทำให้เราแบบจำลองเหตุการณ์ในการขับขี่ได้ ของนี้นะครับต้องฝึกบ่อยๆโอเคเดี๋ยวเรามาดูการขึ้น หรือว่าปล่อยคลัตช์ดับในเนินลาดชันกันบ้างดีกว่า ไป สมมตินะครับรถดับ นี่ครับรถดับขาไม่ถึง นะครับมาดูใกล้เนินลาดชันนะครับ ทีนี้ขาเราไม่ถึงทำไงดี ก่อนอื่นเราก็ปล่อยคลัตช์นะครับเพราะว่าคลัตช์เป็นตัวทำให้เราหยุดนิ่งนะครับ ถ้าเราต้องจำเป็นต้องเอาขาด้านขวาลงเพราะว่าขาด้านขวาเราจะไปเหยียบเบรกหลังเราไม่สามารถเหยียบเบรกหลังได้แล้วก็ กำ ปล่อยคลัตช์นะครับส่วนเบรกหน้าบางทีถ้ามันชันมากมันเอาไม่อยู่นะครับต้องใช้ การล็อกล้อหลังช่วยนะครับ ส่วนออกตัววิธีแก้นะครับเอาข้างขวาลงยืนในที่ที่แบบเราถึง เราต้องยืนในที่ที่สามารถให้เราวางเท้าถึงได้นะครับส่วนข้างนี้ซึ่งเราก็ไม่ได้ใช้เบรกขวาเลยเนาะ ส่วนจะออกตัวนะครับเราก็ กำเบรกหน้าไว้ก่อนแล้วก็ เอาเท้าซ้ายลงนิดหนึ่งก็ได้ครับเพื่อที่จะนี่ครับแล้วก็เหยียบเบรกหลังไว้ก่อนแล้วก็กำคลัตช์นะครับ สตาร์ท ก็ค่อยๆออกนะครับ ค่อยๆออก ค่อยๆออกค่อยๆออกตัว นี้นะครับ พอเราจะลงทางลาดชันเดี๋ยวลงนี่ครับสไลด์ล้อลงไปก่อนก็ได้พอเราติดเนินนะครับ สไลด์ลงไปสไลด์ลงไป พอเราลงได้แล้วเราก็เปิดคันเร่งเลยครับเบาๆแล้วก็ลงไปเลย นะครับ เดี๋ยวตอนนี้จะสอนในการยกรถขึ้นนะครับ ถ้าเกิดรถเกิดล้มนะครับ เดี๋ยวผมทำจำลองให้แล้วกัน รถล้มแล้วกันเนาะ สมมติว่ารถล้มนะครับ ในการยกเอาหลังดันถ้าคนเดียวนะครับ ขึ้นมา ดันก็คือเอาตัวดันขึ้นมาเลย เห็นไหมครับ ง่ายมาก นี่ครับ เห็นไหมไม่ต้องพึ่งใครเลย คนเดียวก็ยกได้สบายสบาย สบายไหมคนเดียวก็ยกได้นะครับ อันนี้สาธิตให้ดูรถก็ โดนโคลนนิดนึงแต่ไม่เป็นไรเพราะว่า มันนุ่มไม่ค่อยเป็นไรหรอกนะ เป็นยังไงบ้างครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ คงจะได้ประโยชน์ ไม่มากก็น้อยนะครับ ในการขับขี่หรือว่าการทรงตัวนะครับ สำหรับคนที่ส่วนสูง ไม่มากนะครับ ในการควบคุมรถมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับครับ โดยที่ส่วนสูงของเราไม่ได้เยอะนะครับ สูงเพียงแค่ 166 เซนนะครับ ก็สามารถทำให้เราขับขี่รถที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวเราได้นะครับ แล้วก็น้ำหนักเยอะกว่าเรา 3-4 เท่าได้นะครับ ซึ่งมันก็ทำให้เราขับขี่ ในทางดินได้อย่างมั่นใจขึ้นนะครับ ก็ ในการฝึกนะครับ อาจจะมี บางสิ่งบางอย่างที่ผมบอกไปอาจจะผิดพลาดนะครับยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ก็อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับใครไม่มากก็น้อยนะครับ ก็เดี๋ยว คลิปหน้านะครับ เรามาทำอะไรกัน ก็เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับกับ 2wheels Journey นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ลาไปก่อนครับ